สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้วันศุกร์ที่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับเนาะ แล้วล่ะครับตามออเดอร์ที่สั่งนะครับขอครับคำว่าขอขอไม้แก่นคูนพี่น้องลงคาถาลงยันต์เรียบร้อย นะครับนี่ครับมีหลายใส่หลายสไตล์ โหลหนึ่งพอดีครับมื้อนี้ อ่าพร้อมส่งเด้อครับเด้อผู้ใดสนอกสนใจ บ่ใหญ่เด้ครับน้อยๆหนึงนี่บ่ได้ใหญ่พอดีเป็นตาฮักนะครับเนาะ มีหลายไส้นะครับเนาะนี่เบิ่งเอาพี่น้องได้สู่คนผู้ใดสนอกสนใจก็ อ่าติดต่อมานะครับเนาะ ส่งที่อยู่มาโอนเออ โอนเงินมาค่าส่งพร้อมเด้อพี่น้องร้อยเก้าเก้า <laughs> อ่ะโชคดีมีใส่ไปเขียนหน้ารถหน้าลาก็ได้นะครับเนาะเขียนนำบ้านนำซองคำว่าขอครับขอให้โชคดีขอให้ร่ำให้รวยขอให้เดินทางแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยขอให้ค้ำให้คูณคือกังจังกับไม้เสียมาเฮ็ดนี่ครับไม้แก่นคูณนะครับเนาะ อ่านะครับนี่ ร่ำรวยผู้สู่สู่ผู้สู่คนเด้อผู้ใดได้ไปได้ก็ขอสาธุอนุโมทนา ไม้นี่ก็มาจากวัดได้พี่น้องโคนเองบ่ได้ตัดได้หยัง บ่ได้ไปบักไปอันนี้เอาได้ครับพี่น้อง บ่ได้ไปโคนต้นเด้เพิ่นโคนเพิ่นโคนเองเพิ่นอยู่วัด นะครับเพิ่นก็สวดมนต์สวดหยังพระเพิ่นสวดมนต์คู่มื้อไม้เพิ่นก็ได้รับอานิสงส์ ลูกเทวดานะครับเนาะนี่ เรียบร้อยครับพี่น้องอ่ะ เนี่ยผมมันมีหลายใส่หลายสไตล์นะครับเนาะ หลาย อันนี้แต่ว่าไม้ยี่ห้อเดียวกันเบิดครับไม้ แก่นคูนทั้งเบิดเลยครับมาเฮ็ดอ่ะสนอกสนใจกะติดต่อมาได้เด้อครับเด้อ ร้อยเก้าเก้าครับร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่มาเอาอยู่กับบ้านผมนี่เก้าสิบเก้าบาทพี่น้อง อ่ะซ้ำนี่เด้อผู้ ซ้ำนี่ก็เนาะพี่น้องเนาะลำลำรวยๆคำคูณคำคูณร่ำรวยขอให้รวยขอให้รวยสวัสดีครับ